ข่าวฉาวงการสีกากีมีให้เห็นอีกแล้วนะครับเมื่อดาบตำรวจที่จังหวัดระนองไปขโมยปืนหลวงเอาไปขายแล้วเอาเงินที่ได้ไปซื้อยาไอซ์มาเสพล่าสุดโดนสั่งฟันทั้งอาญาและก็ทางวินัยครับ หลังเกิดเหตุอาวุธปืนของสภ.ราชกรูดจังหวัดระนองถูกขโมยออกไปจากคลังเก็บอาวุธหายไปเจ็ดกระบอกนะครับเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองสั่งให้ตรวจค้นบ้านพักตำรวจสภ.ราชกรูดทุกหลังก่อนจะพบว่าบ้านของดาบตำรวจรายหนึ่งมีกล่องปืนสองกล่องกระสุนปืนแปดนัดไอซ์ห้ากรัมและอุปกรณ์การเสพจนกลายเป็นข่าวคาวงการตำรวจอีกครั้งนะครับล่าสุดดาบตำรวจรายนี้ถูกดำเนินคดีอาญาและก็โดนเอาผิดทางวินัยให้ออกจากราชการโดยเจ้าตัวสารภาพว่าเป็นคนที่ขโมยอาวุธปืนของทางราชการจริงเอาไปขายในพื้นที่จังหวัดระนองในราคา สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทและเอาเงินที่ได้ไปซื้อไอซ์มาเสพ โดยคดีนี้สามารถติดตามปืนกลับมาได้สามกระบอกและออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการลักปืนหลวงไปขายต่อไปครับ